ย้อนอดีตก่อนยุค ทองคำราคาพุ่ง เมืองไทยมี แหล่งทองคำ ที่ไหนบ้าง ทุกวันนี้ที่ลุ้นกันยิ่งกว่าหุ้นก็คือ ทองคำราคาพุ่ง ที่ช่วงกลางเดือนเมษายนปี 2567 ราคาทองคำแท่ง 96.5% ขึ้นไปแตะบาทละ 41,600 บาท เมื่อทองคำมีทั้งคุณค่าและมูลค่า แล้วในเมืองไทยมี แหล่งทองคำ อยู่ที่ไหนบ้าง ทองคำ เป็นแร่โลหะที่มนุษย์รู้จักและนำมาใช้ประโยชน์ตั้งแต่เมื่อ 6,000 กว่าปีมาแล้ว ดังที่ค้นพบว่าแหล่งอารยธรรมในอดีตมีการใช้ทองคำในรูปแบบต่างๆ เช่นที่สุสานของฟาโรห์ตุตันคาเมนในอียิปต์พบทรัพย์สมบัติที่ทำจากทองคำหรือตกแต่งด้วยทองคำหลายพันชิ้น แต่กว่าโลกจะเริ่มการบริโภคทองคำอย่างแท้จริง ก็เมื่อศตวรรษที่ 18 หลังจากมีการค้นพบทองคำที่รัฐแคโรไลนาสหรัฐอเมริกาและพื้นที่อื่นต่อมาปี 2422 มีการค้นพบแหล่งแร่ทองคำขนาดใหญ่ในมลรัฐแคลิฟอร์เนีย จนกลายเป็นยุคตื่นทอง หลังจากนั้นก็เกิดการตื่นทองในอีกหลายพื้นที่ของโลกต่อเนื่อง เช่นในปี 2510 ค้นพบแหล่งทองคำที่วิทวอเตอร์สแรนด์แอฟริกาใต้ในปี 2522 ที่รัฐยูคอนแคนาดาโดยแหล่งผลิตทองคำสำคัญของโลกอยู่ที่ จีน แอฟริกาใต้ ออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกา เปรู รัสเซีย แคนาดาและอินโดนีเซีย สำหรับประเทศไทยแม้ในเอกสารประวัติศาสตร์หลายฉบับบันทึกถึงการใช้ทองคำตั้งแต่สมัยสุโขทัย แต่ไม่พบหลักฐานการทำเหมืองหรือแหล่งแร่ทองคำ จนถึงสมัยอยุธยาในปี 2283 ตรงกับรัชกาลพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ จึงมีการพบ แหล่งทองคำ ที่ตำบลบางสะพานเมืองกุยบุรี ปัจจุบันขึ้นอยู่กับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่อนได้ทองคำ 90 ชั่งเศษและโปรดให้นำไปปิดมณฑปพระพุทธบาท ที่เมืองสระบุรี ถึงปี 2415 ตรงกับรัชกาลที่ 5 ประชาชนที่บ้านบ่อทองและบ้านหนองสังอำเภอกบินทร์บุรีเมืองปราจีนบุรีค้นพบทองคำจึงโปรดให้พระปรีชากลการ สำอางอมาตยกุล ไปครองเมืองปราจีนบุรีทั้งมีพระราชประสงค์ให้ไปจัดทำเหมืองทองคำ แต่กลับเป็นว่าเกิดการฉ้อโกงทองคำ จนประชาชนมาร้องเรียน ปี 2435 รัชกาลที่ 5 มีพระราชประสงค์ให้จัดตั้งกรมราชโลหกิจและภูมิวิทยา ปัจจุบันคือกรมทรัพยากรธรณี เพื่อควบคุมการทำเหมืองแร่ในขณะนั้นที่มีอยู่หลายแห่ง เช่นที่กบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ที่ลุ่มน้ำโขงอำเภอเชียงทองจังหวัดเชียงรายและอื่นๆ แต่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าใดนัก ประมาณปี 2468 ไทยได้ร่วมลงทุนกับฝรั่งเศสทำเหมืองทองคำที่บ้านบ่อทองอีกครั้งในขนาดเหมืองที่ใหญ่กว่าเดิมแต่เลิกกิจการไปเมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ระหว่างปี 2457 ถึง 2461 ปี 2479 ถึง 2483 บริษัทสัญชาติฝรั่งเศสชื่อ Société des Mines de Littoral ได้รับสัมปทานจากรัฐบาลให้ทำเหมืองแร่ทองคำที่บ้านโต๊ะโมะ อำเภอสุคิริน จังหวัดนราธิวาส สามารถผลิตทองคำได้ประมาณ 1,900 กิโลกรัม นอกจากแหล่งแร่ที่กล่าวข้างต้นแล้ว ยังพบร่องรอยการทำเหมืองทองคำในหลายแห่ง แต่ไม่ทราบความเป็นมา เช่น บ้านผาฮี้ดอยตุง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย บ้านบ่อทอง อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ เขาร่อนทอง อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ และอื่นๆ ส่วนการทำเหมืองแร่ทองคำในปัจจุบัน ได้แก่แหล่งแร่ทองคำภูทับฟ้า อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย แหล่งแร่ทองคำชาตรีบริเวณรอยต่อจังหวัดพิจิตรเพชรบูรณ์ ที่ได้รับอายุประทานบัตรถึงปี 2571 แหล่งแร่ทองคำที่มีศักยภาพแร่ทองคำสูงที่สุดของไทยมีจำนวน 5 แนวด้วยกันคือ 1. แนวแร่ทองคำเลยเพชรบูรณ์ปราจีนบุรี 2. แนวแร่ทองเชียงรายแพร่ตาก 3. แนวแร่ทองคำชลบุรีนราธิวาส เริ่มจากชลบุรีระยองและต่อเนื่องไปถึงนราธิวาส 4. แนวแร่ทองคำเชียงรายลำปางแม่ฮ่องสอน 5. แนวแร่ทองคำกาญจนบุรีประจวบคีรีขันธ์พังงา ทั้งหมดมีปริมาณสำรองแร่ทองคำที่เป็นไปได้ประมาณ 140 ตัน ส่วนข้อมูลจากสภาทองคำโลก World Gold Council รายงานแนวโน้มความต้องการทองคำของไทยในปี 2566 ว่าเป็นตลาดที่มีการเติบโตของความต้องการทองคำผู้บริโภคสูงที่สุดในภูมิภาคอาเซียน โดยเพิ่มขึ้นถึง 9% จาก 38.4 ตันในปี 2565 เป็น 42.1 ตันในปี 2566 การเติบโตนี้เป็นผลมาจากความต้องการทองคำแท่งและเหรียญทองคำที่เพิ่มสูงขึ้น ส่วนปี 2567 คงไม่ต้องพูดถึงเพราะ ทองคำราคาพุ่ง คือคำตอบในตัวอยู่แล้ว